พี่พี่พี่เอ้าเอ้า เกี่ยวข้าว
โอ้
อ้ายอย่าลืมบักลาไม่อ้าย สวัสดีครับ ยังขายอยู่เด้อครับบ่ทันได้ไปไสครับ
วันที่เท่าไหร่มื้อนี่
เรียนที่เท่าไหร่ สิบสองครับ
ตลาดได้นี่
พนมดินครับผม
อำเภอหยัง
พนมดงรักครับ
วันที่สิบสองพฤศจิกายน
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะคำ
ผมจะถามฮอดคำครับ ตอบบ่ถูก จะหาฮอดคำนะพร้อมลุยเต็มที่ครับมื้อนี้
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อตะบันเด้อ มื้อนี้พ่อพ่อบ่าวบรรณ์บ้านท่งอยู่ตลาดพนมดินคือเก่าพี่น้อง
ไหนครับเลือกเลยครับ
มาพบพ่อสถานการณ์พาพี่พาน้องเบิ่งสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ ตลาดยังเปิดเด้อเพิ่นเก่าเด้อพี่น้องเด้อตลาดยังเปิดปกติ มื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะพี่น้อง สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดพนมดินเนาะพี่น้องเนาะตลาดพนมดิน
เรียนไม่ว่าวันนี้เขาแจ้งที่ให้เราไปอพยพแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวเฝ้า
ของเรือเนาะ
เฝ้าระวังเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่เฝ้าระวังแม่นบ่
เฝ้าระวังจ้า
อืม
ชีวิตคนชายแดนจ้าสู้ๆจ้า
อืม
แดงกับแดงค่ะโคตร
อยู่ใส่น้ำขึ้นนี่
เออเกือบหอดปราสาทตะเมิน
โอ้ เลือกๆเป็นบ่จัก
ตีสอง
ตีสอง
ไปกรีดยางนะ อืมผัวกับเมียกรีดยางเนี่ย
ทางปราสาทตะเมินบ่
เนี่ย
โอ้
ปะยางเขาอยู่หัน
มาบุ่มสองเทียพี่น้องเพิ่นกรีดยางอยู่ไกลปราสาทตะเมินเนาะพี่น้องเนาะก็มีแน่
กรีดแล้ว ป้าห้องมานะ
ป้าห้องบ่ เออ
ป้าป้าห้องหยังป้าห้องลมหนาว
เออ บึ้มบึ้มนี่บ่กลับบ้านเลยแม่นบ่
ห่วยแล้วแต่มันสิเป็นว่ะ
เออ
กรีดแล้วอันสองปลาตีสองนอนอยู่หันบัดตีสี่ไปใส่ปลาหน่อยอีก
เออ
สามปลาเนี่ย
เออ
นอนฟังอยู่หันละ เจ้าต้องเป็นไปวะ
ครับพิมพ์นี่เด้อพี่น้องเก็บ พาเบิ่งตลาดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากตลาดพนมดินฝากเบ้าบันบรรทงฝากตะบันเด้อพี่น้องเด้อ ยังขายคือเก่าพี่น้อง อืมเฝ้าระวังเต็มที่อืม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบ้าบันแน่ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ